ZAAB TODAY
สีสันโซเชียลนะครับช่วงนี้ก็มีคลิปนะฮะน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เฮฮามาฝากกัน
นะ
คุณผู้ชมเชื่อมาว่าคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยระหว่างเปิดเสียงกับไม่เปิดเสียงมันให้อารมณ์ที่แตกต่าง
แตกต่างบางคลิปบางทีไม่ได้ขำนะแต่ขำเสียงหัวเราะคนถ่าย
เออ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 ทีมงานเดี๋ยวคุณลองเปิดไอ้คลิปนี้นะเอาแบบแค่สั้นๆนะช่วงที่น้องเดินมาแล้วมอเตอร์ไซค์กลับมาพอดีเอาแค่ประมาณนี้จะถามชมพู่หน่อยว่าเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงอย่าเปิดเสียงนะได้ไหมได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหมทีมงานถามว่าทำได้ไหม
เออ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 อยากให้เห็นเนี่ยว่ามันอ่าได้นะอ่าไหนไหนเปิดมาสิอ่าเดี๋ยวชมพู่ดูนะคุณผู้ชมดูนะครับอ่าคุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมดูนะอ่าดูภาพฮะเออมันเป็นภาพยังไงอะชมพู่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ย
ก็มอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากบ้าน
แล้วก็เด็กคนนึงเดินไปเรียนป่ะ
ไม่รู้เพิ่งกลับจากโรงเรียนมั้ง
ไม่กำลังจะออกไปเรียนยังไง
อ๋อกำลังจะออกไปเรียน
เออเออก็กำลังเดินไปเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีเสียงอ่ะมันก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
เออไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรอะสิ
เอออ่ะคุณผู้ชมฮะคราวนี้มาฟังแบบมีเสียงกันบ้างดิมันเกิดอะไรขึ้นอ้าวเชิญฮะเชิญฮะมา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 เสียงหายอ่ะมีไหมมีเสียงไหม
อันนี้ค่ะไปไปแล้วนี่เดี๋ยวมันมีคลิปนึงนี่
อ่าไปแล้วไงไปแล้ว เออมันมีคลิปนึงอ่ะ
ที่กลับมา
อ่านี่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 อันนี้อันนี้อ่ะคุณผู้ชมเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมพอเปิดเสียงมามันแตกต่างเลยนะจากที่ว่าเหมือนเด็กจะเดินไปเรียนหนังสือใช่ไหม
ขำ ค่ะ
ก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ
เออแล้วก็เหมือนแบบว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้าน
ค่ะ
แต่จริงแล้วไม่ใช่ฮะคุณย่าจะไปส่งหลานแต่ว่าไม่รู้ว่าหลานยังไม่ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็บิดออกไปแล้วครับจะไปถึงโรงเรียนแล้วนะเพิ่งหันไปเห็นเอ้าหลานไปไหนก็เลยกลับมารับ
จะคุยด้วยอะหลานไม่คุยด้วย ปะโถย่าย่าไม่ต้องรีบ
เออคนแซวกันเต็มเลยบอกโอ้โหย่ารีบกว่าหลานอีกสงสัยตื่นเต้นหลานไปโรงเรียนคนดูไป หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิว นี่ฮะ
อืม
แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผิดเท่านั้นเอง
เสียงขำอะคนถ่ายตลกอะหนูชอบฟังเสียงขำของคนถ่ายเหมือนกันนะบางทีมันให้ feel อะ
เออเออน่าจะเป็นคุณแม่ของน้องอ่ะ
อืม ค่ะ
เออดูสิ
โอ้ย
เอ็นดูแล้วน้องทำหน้าเบื่อมาก
ไปเรียนสายด้วย เสียเวลาไปอีกสิบนาที
เออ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 
โถคุณย่าวันหลังเช็คก่อน
เออ
อุ้ยอ่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวที่น่าเอ็นดูเหมือนกันค่ะ มีหนุ่มคนนึงนะอุตส่าห์หวังดีแต่กลับถูกคิดว่ามาประสงค์ร้ายหรือมาประสงค์ขายของแน่นอน
ครับ อืม
คนดีมีน้ำใจค่ะบังเอิญเห็นคันหน้า มีถุงป๊อปคอร์นอะ
เออ
วางอยู่ที่พักขารถอะเป็นรถยนต์อะนะหวังดีเดินลงไปจะไปหยิบถุงป๊อปคอร์นแล้วยื่นให้พี่พี่ลืมวางไว้ข้างนอกรถ
อ่าอ่าอ่าครับ อืม
คนขับคิดว่ามาขายป๊อปคอร์น
อ่ะฮะ
ไม่เปิดกระจกไม่คุยด้วย
เอ้า
คิดว่ามาขายของ
ไม่อยากซื้อ
ด้วยความเข้าใจผิดเอาไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ไม่ใช่ของเขาหรือเปล่าไม่ใช่ของเขาหรือเปล่า
โยนทิ้ง โยนทิ้งซะเลย
ผมมาขำตอนโยนทิ้งนะ
เออแกคงเซ็งอะเนาะ
คือตั้งใจทำความดีอ่ะที่ที่เดินไปเนี่ย
เออเหมือนเวลาเราเห็นแบบเอออะไรหลุดออกมานอกรถหรืออะไรลืมของวางไว้เราก็อยากเตือนอะเนาะ
แล้วพอเขาไม่รับก็แบบทำหน้าแบบ
เซ็งอะ
ว่าทำดีไม่ขึ้นแล้วนะทำหน้าเบื่อแล้วนะเออเออ
ใช่ ก็เนี่ยถุงป๊อปคอร์นมันติดอยู่ที่บันไดรถเนี่ยแหละก็หยิบมาให้ดูเจ้าของรถปฏิเสธไง
เออ
นึกภาพนะในรถเราคงจะเป็นแบบเนี้ย
เออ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 
หรือไม่บางคันก็ใช้การขยับหนีเคยเป็นไหม
เออเนี่ยเนี่ยเลยเซ็งนะเดินกลับมาว่าทำดีไม่ขึ้นเลยเราเอาไงดีนะ
เซ็งเลย ขู คนดูไป ห้าจุดสอง ล้านวิวพี่ก๊อฟ
เออ
คนมาคอมเมนต์บอกว่าเจ้าของรถบอกไม่เอาไม่เอาเขาเพิ่งซื้อมา
เออ
แกคงจำได้ว่าแกซื้อมาแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงที่ก็จะกินเวลามาเห็นนะเหมือนกันเลยไม่เอาเพิ่งซื้อมาแต่อันนั้นแหละของเรา
แล้วไม่ไปวางตรงนั้นมันหล่นเหรอ
น่าจะหล่นน่าจะลืม เออบางคนบอกอย่าเพิ่งท้อนะทำความดีต่อไปถึงเจ้าของรถเขาไม่รู้แต่พวกเรารู้แล้ว
เออ อ่า
ว่าคุณเป็นคนดี
เออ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 
เซ็งเหรอโยนทิ้งซะเลย
เออ ครับผม
ไม่น่าโยนทิ้งเลย
เอออ่ะทำไมคุณจะให้ทำอะไร
เอามากินได้อะดิ ป๊อปคอร์นแบบนี้อร่อยเลยจะบอกให้
เขาเพิ่งกินข้าวมาไง
เออก็เก็บไว้กินวันหลังมันผูกหนังยางอยู่มันกรอบนาน
อ๋อเหรอเออ
เฮ้ยไม่ได้กินนาน
เออเออเอาพูดถึงของกินนะฮะไปดูนี้น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
น้ำลายไหล
น้อนแมว
น้อนแมว
น้อนแมวเขาก็แบบว่าน่ารักนะเขาก็เข้าคิวกันรอทานอย่างเงี้ยเนาะคือเจ้าของเขาเลี้ยงหลายตัวไงเขาก็แบ่งกันกินเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้รถแรกไอ้อยู่ด้านหน้า แหมมันกินนานเหลือเกิน
เอา
มันนานจัดอ่ะ
เอา
ไอ้ข้างหลังไม่ไหวไง
รอนาน
ก็รอเมื่อไหร่มันถึงคิวเราอ่ะเออสภาพเป็นยังไงลองชมฮะ
อืม ซ้อมเลียแล้ว
คือคงรอจนแบบเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่พี่ๆจะเลิกกิน
ซ้อมรอแล้ว ซ้อมเลียรอแล้วอะ
ดูสิ คนแซวใหญ่เลยบอกว่ากว่าจะถึงคิวก็อิ่มแล้ว
<laughs> กินกินอากาศไป
<laughs> เออเลียอากาศไปดูดิโอ้โหกลิ่นคงแบบหอมมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะอาหารแมวเนาะขนมแมว
จริงๆเลียตามใหญ่เลยอะโอ้โหดูสิน่าเอ็นดู โอ้แล้วเมื่อไหร่จะกินก็ไม่รู้นะ
น่ารัก
มันไม่มีภาพตอนที่น้องได้กินด้วยนะ
เนอะมีแค่ช็อตนี้แหละ
เออซ้อมไปซ้อมไปคนดูเป็นจำนวนมาก
ไม่มีจำนวนยอดอะสิ แต่คนดูเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวยอดวิวก็ขึ้นเรื่อยๆ
เออ ใช่น่ารักดี
เอาไปเรื่องต่อไป คนที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราถึงเวลาเขาก็ต้องพาไปอาบน้ำเนาะเอาถ้าบังเอิญขี่รถไปแล้วร้านอาบน้ำมันปิดล่ะ
ครับ จ้ะ เอา
เอามันต้องอาบบังเอิญขากลับเจอคาแคร์
เออ
เอ้ามันมีน้ำเหมือนกัน
ฮะ แล้ว
ก็เอาไปอาบซะเลยเป็นยังไงไปดูค่ะ
เฮ้ย
ตัวใหญ่อะเนี่ย
โอ้ย
อาบน้ำ <laughs>
อะไรอ่ะ
เอาด้านข้างเขาก็ล้างรถกันไป ช่องนี้ก็อาบน้ำหมากันไป
เออ
น้องหมาคงงง เอ๊ะทำไมไม่เหมือนร้านที่เราเคยไปเลยนะนุช
นั่นน่ะสิ
เออ แต่ก็ดีนะ พอมาทำร้านนี้เนี่ย ออกไปก็หมาก็ได้เคลือบแก้วไปด้วย เคลือบแก้วได้
<laughs> เหรอ
เช็คช่วงล่าง
น้องเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นเครื่อง twin turbo ป่ะ
เออใช
ตัว่ผู้เนาะ
ตัวผู้ตัวใหญ่นะเนี่ยนี่พันธุ์อะไรไม่รู้เนาะ
เออ
ซามอย พันธุ์ซามอย
โอ้โอ้นี่นะขนฟูนะเออโอ้
เออนี่ไงนี่ไง
น่าเอ็นดูนะ
โอ้น่ารัก ก็มันก็พอหยอดเหรียญแล้วเราก็ใช้บริการได้เหมือนกันนะถูกไหมหนูยังไม่เคยเข้าคาแคร์แบบนี้เลยอ่ะ
ผมเคย ผมเคยเห็นเขาเขียนว่าแบบหนึ่งบาทก็ล้างรถได้แล้วอะไม่รู้เขาเขายังไงหนึ่งบาทต่อหนึ่งถังหรืออะไรก็ไม่รู้
เออ ไม่รู้เหมือนกันหยอดเหรียญไปอะไรก็ว่ากันไปเนาะมันเหมือน
อ่ะเอาอันนี้นะถ้าเข้าร้านเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยสองสามร้อยนะ
อัตโนมัติ ใช่
อันนี้ยี่สิบ
อืม
สะอาดแล้ว
หนา
เออ
น่ารักดี มีคนดูเยอะเลยเขาบอกว่า น้องคงจะงงว่าไม่เหมือนร้านที่เคยไปเออเอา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 มาฝากกันหมดแล้วหมดแล้วขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากแอปแฟชั่นด้วยค่ะ
อ่า เออ อ่าเวลาหมดแล้วเนาะ ครับลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุย